สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ประหยัดสายวิเชียร ยินดีต้อนรับสู่การเรียนการสอนรายวิชาอาหารล้านนา หรือที่ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า Northern Thai Food นะคะ อาหารล้านนาเป็นอาหารของทางภาคเหนือตอนบน ซึ่งอาหารบางอย่างได้รับอิทธิพลมาจากพม่า ลาว และจีนตอนใต้ จึงทำให้อาหารล้านนามีรสชาติที่เป็นลักษณะเฉพาะ และแตกต่างจากอาหารภาคอื่นๆ โดยในรายวิชาอาหารล้านนานี้จะมีเนื้อหาที่ประกอบไปด้วย ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่ออาหารล้านนา ธรรมชาติของการประกอบอาหารในอดีตและปัจจุบัน ลักษณะอาหารประเภทต่างๆ ได้แก่อาหารประเภทแกง จอ ผัด นึ่ง ยำ ตำ และน้ำพริก ปิ้งย่าง และทอด รวมทั้งของหวาน ข้อเสนอแนะสำหรับการประกอบอาหารตามตำรับให้ได้ผลดี เครื่องปรุงรสและคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอาหาร การปรุงและวัตถุดิบ อาหารล้านนาแต่ละประเภทมีจำนวนมาก ดังนั้นการสาธิตการปรุงอาหารในครั้งนี้จะเลือกนำเสนออาหารที่ได้รับความนิยม หรือที่หาเครื่องปรุงหรือวัตถุดิบได้ง่าย โดยการปรุงจะคำนึงถึงรสชาติเดิมของอาหาร และการสงวนคุณค่าทางโภชนาการเป็นหลัก บางตำรับเราได้เพิ่มเนื้อสัตว์เข้าไปเพื่อให้ได้รับสารโปรตีนเพิ่มขึ้น รวมทั้งได้เพิ่มกะปิและเกลือในเครื่องน้ำพริกแกง เพื่อให้ได้ธาตุไอโอดีนเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ โดยทั้งหมดที่กล่าวไปแล้วมีวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่ผู้เรียนจะได้รับดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 ผู้เรียนจะรู้และเข้าใจปัจจัยที่มีอิทธิพลต่ออาหารล้านนา ข้อที่ 2 รู้และเข้าใจลักษณะเฉพาะของอาหารล้านนา ข้อที่ 3 รู้และเข้าใจอาหารล้านนาประเภทต่างๆ ข้อที่ 4 ปรุงอาหารล้านนาได้ทุกประเภท ข้อที่ 5 เข้าใจคำศัพท์ล้านนาที่เกี่ยวข้องกับอาหาร การปรุงและวัตถุดิบ โดยหัวข้อการเรียนรู้จะประกอบไปด้วย ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่ออาหาร อาหารประเภทแกงมี 4 ตำรับ อาหารประเภทจานเดียว 3 ตำรับ อาหารประเภทผัด คั่ว นึ่ง และยำ 3 ตำรับ อาหารประเภทน้ำพริกและตำ 4 ตำรับ อาหารประเภทปิ้งย่างและทอด 3 ตำรับ อาหารหวาน 2 ตำรับ และเรื่องงานเลี้ยงแบบขันโตกด้วย โดยแบ่งหัวข้อการเรียนรู้ดังนี้นะคะ หัวข้อที่ 1 ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่ออาหารและลักษณะของอาหารล้านนา หัวข้อที่ 2 อาหารประเภทแกง หัวข้อที่ 3 อาหารประเภทจานเดียว หัวข้อที่ 4 อาหารประเภทผัด คั่ว นึ่ง และยำ หัวข้อที่ 5 อาหารประเภทน้ำพริกและตำ หัวข้อที่ 6 อาหารประเภทปิ้ง ย่าง และทอด หัวข้อที่ 7 อาหารประเภทของหวาน หัวข้อที่ 8 ความรู้เรื่องขันโตกและบทสรุป สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเข้าเรียนในรายวิชาอาหารล้านนา มีคำแนะนำการเรียนดังต่อไปนี้ค่ะ การเรียนจะให้ได้ผลดี ผู้เรียนควรติดตามเนื้อหา สาระและทำกิจกรรมต่างๆ ตามที่ผู้สอนแนะนำ รวมทั้งอ่านหนังสืออาหารล้านนาเพิ่มเติม หากมีคำถามหรือข้อข้องใจ สามารถสอบถามได้ตามช่องทางที่กำหนดไว้ในระบบ การเรียนรู้อาหารล้านนาทำให้เข้าใจผู้คนที่อยู่ในเขตล้านนา รวมทั้งสามารถปรุงอาหารล้านนาได้ จะช่วยให้ท่านได้รับประทานอาหารที่อร่อย สะอาด ปลอดภัย ด้วยฝีมือของท่านเองอีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้จาก การอ่านหนังสือเพิ่มเติมจากแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้ เช่นเอกสาร ตำรา เว็บไซต์ต่างๆ ศึกษาและหาความรู้เพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอ การปรุงอาหารล้านนา ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น YouTube เป็นต้น การสืบค้นทั้งในห้องสมุด และบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยใช้คำค้นที่เกี่ยวข้อง อาทิ อาหารล้านนา วัฒนธรรมล้านนา เป็นต้นค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวไปแล้วก็คือรายละเอียดของการเรียนการสอนในรายวิชาอาหารล้านนานะคะ ผู้ที่สนใจต้องการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอาหารล้านนา โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารล้านนา และต้องการปรุงอาหารล้านนาได้ ยินดีต้อนรับนะคะ ท่านสามารถลงทะเบียนเรียนได้ รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ